สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการฟ้าเปิดทางกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้รายการเราก็จะมีกิจกรรมดีๆ และสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรดีๆนั้น เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติครอบครัวร่มเย็นกรุงเทพมหานคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปาฐกถาพิเศษเรื่องครอบครัวไทยกับชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่ยั่งยืน
รางวัลนี้เชิดชูเกียรตินี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์ เป็นเครื่องเตือนใจ เป็นแรงบันดาลใจว่า ไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เรายังมีครอบครัวที่รักหวังดี แล้วก็สนับสนุนให้เราได้ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน ถ้าครอบครัวไม่เข้มแข็ง ครอบครัวไม่มีวินัย แล้วก็ประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ งานนี้จะไม่สามารถทำสำเร็จได้ ก็ยังมีงานหนักรออยู่ข้างหน้าที่ต้องการความเข้าใจ ต้องการความอดทนจากทุกส่วน เพื่อให้รัฐบาลนั้นช่วยกันสามารถทำงานฟันฝ่าวิกฤต เศรษฐกิจ และวิกฤตสังคมที่จะเกิดขึ้น จากนี้ไปและในปีหน้าให้ลุล่วงไปให้ได้ ขอให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็รักกันปรารถนาดีต่อกัน ประเทศไทยอยู่รอดทุกคนต้องอยู่รอดครับ
สำหรับการมอบโล่เชิดชูเกียรติครอบครัวร่มเย็นกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่ครอบครัวที่ได้รับการคัดเลือกเป็นครอบครัวร่มเย็น โดยมีครอบครัวที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเข้ารับรางวัลทั้งสิ้น สี่สิบสอง ครอบครัวค่ะ เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ปฏิวัติงานจัดแสดงรถยนต์ตามรูปแบบ New Normal วางมาตรการคัดกรองผู้เข้าชมงานอย่างเคร่งครัดตามข้อกำหนดของรัฐบาล ขณะที่ค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งบนพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตร เปิดประสบการณ์ใหม่ Visual Motor Show จำลองบรรยากาศงานสู่โลกออนไลน์ เพิ่มทางเลือกให้ผู้ที่ต้องการเลือกซื้อรถยนต์
ซึ่งตอนนี้เราใช้พื้นที่อยู่ประมาณเกือบเกือบแสนตารางเมตรนะครับ แล้วก็ผู้เข้าชมที่เราเคยมีอยู่ถึงหลักล้านเนี่ย ปีนี้มาตรการเราต้องระวัง เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแห่งแรกของโลกนะ ที่จัดงานระดับแสนกว่าตารางเมตร แล้วก็มีผู้เข้าชมในอดีตที่เคยถึงหนึ่งล้านคนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีใครจัดได้เลยใช่ไหมมีประเทศไทยแห่งแรกในโลกนะ ทุกประเทศจับตาดูประเทศไทยเราเพราะว่าเราเนี่ยติดอันดับหนึ่งที่ในเราสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมาได้ใช่ไหมนี่เป็นแล้วเป็นงานแรกของโลกด้วย ถ้าของเรานี่ประสบความสำเร็จใช่ไหมไม่มีการระบาดแล้วสามารถควบคุมได้เนี่ย งานต่อไปก็มีที่จีนเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นี่มีผู้เข้าชมสองล้านคน และพื้นที่ใหญ่กับเรา แล้วจะมีงานต่อๆไปอีกในโลกนี้อีกหลายๆงาน ฉะนั้นเนี่ยมีการ warning เตือนอยู่ทุกๆที่แล้วคนเข้าออกสังเกตดูนะเราไม่ได้รับคนเข้าไปเยอะเลย ทยอยเข้าไปดูกัน แล้วก็จุดผ่อนปรนของแต่ละบูธเนี่ยเรามีกั้นไว้หมดแล้วค่อยๆเอาคนเข้าไป คนจะเฮเข้าไปดูรถคันเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้ใช่ไหมต้องทยอยไป เราถึงได้มีจุดผ่อนปรนเยอะแยะใช่ไหมข้างในจะมีที่ว่างเยอะใช่ไหมไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนนะครับ ไม่มีเงินดาวน์ผ่อนกันยาวถึงเจ็ดปีแปดปีใช่ไหมทุกคนมีความเชื่อมั่นแล้วทุกคนช่วยกันลดราคากันเป็นหลายๆแสน มีหลายเคสนะครับ ไม่มีเงินดาวน์เลย ผ่อนกันระยะยาว ผมคิดว่าตัวเลขรถยนต์นะ คงไม่ตกต่ำเหมือนที่คาดคะเนไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ เพราะคนไทยเราเนี่ยมีตังค์แล้วก็อยู่ในอารมณ์ที่จะจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้รถถูกมาก แล้วดอกเบี้ยเราไม่ต้องเสียไง เจ็ดปี แปดปีพวกนี้
แพลตฟอร์ม Visual Motor Show ในปีนี้เป็นครั้งแรกของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงงานบางกอก International Motor Show ในยุค New Normal สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมงาน แต่อยากทราบข้อมูลและมีความประสงค์จะขอรับข้อมูลต่างๆของงาน จึงเปิดบริการ Visual Motor Show ผ่านทางเว็บแพลตฟอร์ม เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้จัดแสดงที่เข้าร่วมงานในปีนี้ ซึ่งมีความพิเศษก็คือระบบ Live Chat ที่สามารถคุยรายละเอียดและเปิดการจองรถยนต์ได้ด้วย
และสาระดีๆของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปจะมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกบ้าง ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เรามางานพิธีไหว้บูชาบุรพาจารย์นะครับของวัดถาวรวรารามนะฮะวัดยนต์เมืองการหรือคันถอตื้อนะครับวัดนี้นะครับสืบสายมาจากพระพุทธศาสนามหายานสายอนัมนิกายนะครับหรือสายวัดยวนนั่นเองวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นพิธีประเพณีสำคัญของ ชาวมหายานทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพระพุทธศาสนามหายานถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับซึ่งจะประกอบพิธีไหว้บุรพาจารย์ซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด กาญจนบุรีนะครับนายจิรศักดิ์ภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมาเป็นองค์ประธานฝ่ายฆราวาสนะครับและพร้อมกันนั้นคณะสงฆ์ทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวมารวมตัวกันที่นี่อย่างแน่นขนาดบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมในรายการวันนี้ครับ พิธีไหว้บุรพาจารย์ถือว่าเป็นประเพณีหลักสำคัญถือว่าเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบในการที่จะบำเพ็ญเพียรนะครับ ประกอบศาสนกิจศาสนธรรมต่อไป ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปแล้วก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปในประเทศไทย บทบาทของคณะสงฆ์อนามิกาแห่งประเทศไทยที่ดำเนินกันมานะครับอายุยาวนานกว่าสองร้อยปีและยังคงสืบสานแล้วก็ร่วมกันปฏิบัติกันสืบกันมานะครับรุ่นต่อรุ่นจนถึงยุคปัจจุบัน วัดถาวรวรารามก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของ ของวัดมหายานอีกวัดหนึ่งนะครับซึ่งปฏิบัติศาสนกิจแล้วก็เจริญรอยตามบุรพาจารย์มาโดยตลอด ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะเห็นได้ว่างานตลอดทั้งปีที่มีกิจกรรมทางด้านพระพุทธศาสนาการประกอบศาสนพิธีสำคัญสำคัญ นะครับที่วัดแห่งนี้จะมีผู้คนล้นหลามนะครับโดยเฉพาะ ในจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเป็นแหล่งที่ถิ่นพำนักของพี่น้องชาวญวนหรือชาวเวียดนามและโดยเฉพาะนะครับท่านเจ้าอาวาสเจ้าปกครองสมภารเจ้าวัดนั้นให้ความใส่ใจในการที่จะดูแลนะครับให้ความรู้ให้ให้คุณธรรมต่างๆเหล่านี้ให้เกิดกับสาธุชนประชาชนโดยทั่วไปนั่นเอง นะทำให้วัดนี้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์สืบต่อกันมา นับรุ่นต่อรุ่นเลยทีเดียวท่านที่รับชมอยู่ณขณะนี้ก็ขอได้โปรดอนุโมทนาร่วมกันนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับเราได้ไหว้ครูบาอาจารย์ได้ไหว้ผู้ที่มีคุณูปการต่อพวกเรานะครับที่ยังอยู่ดำรงชีวิตอยู่นะครับสำหรับบุรพาจารย์ถึงแม้จะสิ้นลับดับขันไปแล้วแต่ท่านก็ยังคงคุณงามความดีซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ศิษยานุศิษย์ทุกคนยังระลึกนึกถึงแล้วก็ได้มาประกอบพิธี ไหว้บุรพาจารย์ประจำปี นะครับพิธีเคารพไหว้บูชาครูบาอาจารย์นั้นถือเป็นหนึ่งคุณธรรมนะครับที่ทุกคนจะต้องจดจำแล้วก็นำไปประกอบเป็นกิจวัตรนะครับตลอดทุกปีเราจะเคยมีพิธีไหว้เช่นนี้หนึ่งครั้งนะเป็นการน้อมรำลึกนึกถึง บุญคุณคุณงามความดีของบุรพาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอนศิษย์ให้ประกอบคุณงามความดีสืบทอดต่อๆกันมานะครับรุ่นแล้วรุ่นเล่า การถวายธูปการไหว้บูชาการถวายน้ำชาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เรื่องสำคัญนะครับ การยกน้ำชาถวายการไหว้ด้วยขนมผลไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นถือเป็นเรื่องสำคัญในการไหว้นะครับโดยเฉพาะ พี่น้องชาวมหายานทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น เชื้อสายจีนเชื้อสายยวนเชื้อสายญี่ปุ่นไต้หวันจีนเวียดนามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทำเหมือนกันหมดนะฮะการที่เราจะต้องมีกระดาษไหว้นะมีกระดาษไหว้ไว้บูชาก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบๆกันมานะครับจนถึงปัจจุบัน ครับ นี่คือ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับที่เรายังคงระลึกนึกถึง เราต้องยกคุณงามความดีให้กับบุรพาจารย์ตั้งแต่สมัยอดีตที่นำพระพุทธศาสนามหายานเข้ามาสู่ดินแดนสยามประเทศเมื่อสมัยกรุงธนบุรีนะครับกรุงธนบุรีสืบกันมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์นะครับสองร้อยกว่าปีนะแห่งการดำรงคงอยู่ พระพุทธศาสนามหายานอนัมนิกายแห่งประเทศไทยนะยังคงอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับเป็นที่ศรัทธาของผู้คนโดยทั่วไป สิ่งที่จะต้องสืบเชื้อสายกันต่อนั้นก็คือ ศิษยานุศิษย์แต่ละรุ่นนะครับรุ่นหลังๆจะต้องเคารพรบนอบแล้วก็ให้ความเคารพต่อบุรพาจารย์ที่ได้มอบหมายนะครับ หน้าที่สำคัญสำคัญให้การดูแลรักษาวัดดูแลดูศรัทธาสาธุชนดูแลความมั่นคงความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมคลายแล้วก็ ให้ทุกคนเห็นความสำคัญต่อการที่เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งสั่งเสริมสั่งเสริมคุณธรรมนะครับทำให้ทุกคนได้ รู้จักการประกอบคุณงามความดีนะครับพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้จึงได้ถูกยกย่องแล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธากันมาจนถึงปัจจุบัน เราอยู่กับ พระสมณนามธีราจารย์นะครับปลัดขวาเจ้าคณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทยเจ้าวาดนะครับวัดยวนเมืองการหรือวัดถาวรวรารามนั่นเองนะครับกลับนมัสการครับพ่อครับ
เจริญพร
ครับความสำคัญในการวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ เป็นวันไหว้โต คือเป็นวันไหว้ บูรพาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ ซึ่งวันนี้ที่เรามาไหว้ ทั้งหมดสี่รูป ด้วยกัน
ครับ
เป็นอดีตอุปัชฌาย์
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ว่าในรายชื่อ ที่ไหว้นั้น ยังมีทั้งหมดแปดรูป ของครูบาอาจารย์ที่วัดกุศล อีกสองรูป
ครับ
วัด ตลาดน้อยอีกสองรูป
ครับ
วัดมงคลสมาคมหนึ่งรูป รวมแล้วก็เป็นแปดรูปด้วยกันเป็นอุปัชฌาย์ แล้วก็เป็นเจ้าคณะใหญ่หลายรูป
ครับ
ที่เรามาไหว้โตก็คือไหว้ระลึกนึกถึงอุปัชฌาย์ ซึ่งเหมือนที่พระพุทธองค์ทรงให้เราได้ระลึกนึกถึงอยู่เสมอว่า เราได้มีอุปัชฌาย์เราจึงได้เป็นพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณร ในวันนี้ซึ่งเราจะได้เป็นภิกษุสงฆ์สามเณรก็ต้องผ่านอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์เราจึงจะได้เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่บริบูรณ์แล้วก็คือการไหว้ โตหรือไหว้ครูบาอาจารย์ ที่จริงครูบาอาจารย์ก็ถ้าว่าเป็นฆราวาสก็เปรียบเหมือนว่า อากงอาม่าหรือว่าปู่ย่าตายายเราก็มาพ่อแม่ของเรารู้ว่าเรียกรวมๆก็คือบรรพบุรุษบรรพชน ของเรานั่นเอง ซึ่งความสำคัญก็ที่เราได้เป็นพระเนี่ยก็จากอุปัชฌาย์และครูบาอาจารย์ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดแม่ที่ผลิตพระสงฆ์ของอนัมนิกาย ซึ่งล้วนแต่ อุปสมบทบรรพชาอยู่ตรงนี้เช่นเจ้าคณะใหญ่องค์ปัจจุบัน ก็บวช ที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน จึงถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญและการ ไหว้โตก็เป็นวันสำคัญ ที่ หลวงพ่ออุปชาคือหลวงพ่อโฝพองเดี้ยวองค์กรนั้น ท่านได้กำหนดไว้ว่าให้วันนี้คือวัน ยวนก็คือ โงเวียกเซอร์งูหยึกก็คือเดือนห้าวันที่ยี่สิบห้าของยวนหรือว่าเดือนห้าจีนวันที่ยี่สิบห้าของจีน ยึดทางปฏิทินอย่างนี้เราไม่ได้ยึดสากลแล้วก็ไม่ได้ยึดของไทย เพราะฉะนั้นก็ขอโมทนาบุญ ก็ขอกราบพระเถรานุเถระ ทั้งพระสงฆ์ยวนและพระสงฆ์ไทยทุกรูปที่ได้มาร่วมไหว้บูรพาจารย์ หรือว่าไหว้โตในวันนี้ ทุกๆท่านทุกๆรูปแล้วก็ตลอดจนญาติโยมประธานวัดไวยาวัจกรวัดแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดทั้งทิศทั้งศิษย์ ทั้งที่เคารพนับถือต่างๆได้ ให้ความร่วมมือให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย ประทานพรให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขและความเจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขยันทำมาหากินไม่เจ็บไม่จน ทุกคนที่ปฏิบัติธรรมจะพ้นจากโควิด สิบเก้า เจริญพร
สาธุ ครับนี่คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระ สมณนามธีราจารย์นะครับปลัดขวาคณะสงฆ์อนัมนิกาแห่งประเทศไทยผู้นำบุญสายตะวันตกนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีวัดถาวรวรารามหรือวัดยวน เมืองกาญนะมาเที่ยวเมืองกาญอย่าลืมแวะวัดนี้นะฮะมีประวัติศาสตร์แล้วก็ตำนานสำคัญสำคัญให้ท่านได้ศึกษากันนะครับมาเจริญธรรมเจริญบารมีกันที่วัดนี้นะครับสักครั้งหนึ่งนะก็รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
เราก็ได้พบกับต้นบุญต้นแบบไปหลายท่านแล้วนะคะ ก็ได้นำไปปรับใช้กันบ้างไหมคะ แล้ววันนี้คุณพิสิทธิ์จะพาเราไปหาต้นบุญต้นแบบท่านใด ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงต้นบุญต้นแบบช่วงนี้นะครับมาพบกับอาจารย์เล็กนะครับท่านอาจารย์คงฤทธิ์นะครับเติมวานิชนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกเฮียนะ
ครับได้ครับโอ้ดีใจเลยครับ
อ่า <laughs> นะครับ เฮียเล็กก็
<laughs>
ทำบุญสังคมสงเคราะห์มาเยอะโดยเฉพาะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเนี่ยตั้งแต่มาเริ่มสร้างองค์หลวงพ่อยูไลไพศาลเอาไว้
ครับ
นะครับพระพุทธเจ้าหมอยาเนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเฮียเล็กไป ทำธุรกิจอะไรมาหรือว่า
อ๋อเริ่มเริ่มต้นเนี่ย
ครอบครัว
ก็เออผมนี่เป็นเกิดในตระกูลจนมาก
อืม
นะฮะผมเอ่อเรียกว่าแค่จบป สี่
อ่า
นะฮะ
คนสมัยยุคก่อนนะ
เอ่อครับครับคนยุคเก่าเขาก็ต้องเรียกว่า ปากกัดกินถีบอะ
อ๋อใช่
ไม่ว่าอะไรที่ในทางเรียกว่าแบกหามเอ่ยสารพัดอย่าง
เออ ครับ
ก็สู้มาหมด
สู้ทุกอย่าง
สู้ทุกอย่างเลยครับ
ทำอะไรที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็คือโชคดีอย่างว่า
ครับ
ไปเป็นเด็กรับใช้ของสังคมสมัยก่อนเขาเรียกว่าพวกเขียวเนี่ย
ฮะ
พวกพ่อค้ากิตติมศักดิ์
อืม อ๋อ
ไปอยู่ใกล้พวกเจ้าสัวทั้งหลาย
อ่าไปอยู่ใกล้เจ้าสัวเข้า
เออ ก็เลยได้ความรู้ดีๆจาก
ครับ ครับ
คนพวกนี้ <laughs> ใช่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 
ครับเราก็ได้ตรงนั้นมาพัฒนาครอบครัวชีวิตของเรา ครับก็ชีวิตก็เจริญเติบโตมาเรื่อยนะครับ
นะก็ฮะ
ตอนนี้มีลูกกี่คนแล้ว
ตอนนี้มีลูกสี่คนฮะ
สี่คนทำงานหมดหรือยังครับ
เออเขาเขาดังนะเขาแยกวงไปหมดแล้ว
อ๋อดังแล้วแยกวงหมดเลย <laughs> ตอนนี้เหลือสองตายาย
<laughs> เหลือผมสองตายาย <laughs>
ครับแล้วตอนนี้ก็คือตะเวนทำบุญอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วยังไงเนี่ยเอารถวีลแชร์อย่างเงี้ยเนี่ยจากที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเนี่ยนะ
อ่า
วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเนี่ยได้รับความเมตตาจากเฮียเล็กนะครับหรือคุณคงฤทธิ์เนี่ยนะฮะนี่นี่นี่มีติดชื่อไว้เลยนะ อันนี้ติดไว้ให้เลยนะครับนะครับคงฤทธิ์นะครับให้เพื่อนร่วมโลก นะครับเอามาถวายที่เนี่ยเป็นประจำเลยนะครับโดยเฉพาะรถวีลแชร์เนี่ย ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเนี่ยจะมีคนมารับกันเยอะมากเราก็ติดชื่ออย่างนี้ไว้ให้ถือให้เป็นเกียรติประวัติกับ ท่านอาจารย์คงฤทธิ์เติมวานิชนะครับที่มาช่วยเติมเต็มให้กับสังคมที่มันขาดหายไป
<laughs> ใช่ครับ
คนไหนที่เขาไม่ช่วย แต่เฮียเล็กช่วย
ใช่ครับ
ครับ แล้วทราบว่าจะเอามาให้อีก
เออคือคือปณิธานของผมกับอาจารย์ อ่าพิสิทธิ์อ่ะอาจารย์เสี่ยงป้อเนี่ย
อาจารย์เสียงป้อ
คือรู้จักกันมาเกือบยี่สิบกว่าปี
ตั้ง <laughs> แต่สมัยเป็นเณร
แล้ว อ่าท่านผมผมผมอยากจะ คืออยากจะเดินตามหลังท่านน่ะ
ครับครับ
นะเพราะท่านรู้สึกว่าท่านจะต้องประสบความสำเร็จ ในทางบรรลุธรรมในในการเวลานี้
ครับครับ
ในการข้างหน้านี้
อ่า
เพราะว่าอยากจะมาร่วมด้วยช่วยตลอดอ่ะ
ครับ
คือ ไม่ไม่ทีเดียวนะ
ค่ะ
คือจะเป็นเป็นคนชอบทำบุญแบบทยอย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 เออ
ทยอยทยอยค่อยๆมาแต่มาแต่ละทีก็ตกใจเหมือนกันนะ
ไม่ฮะ
ยังมาทีนึงโอ้โหสามสิบคันนี่ตกใจเลยนะฮะ
<laughs>
ครับโอ้โหเนี่ยเอารถวีลแชร์ในสามสิบคันนี่ไม่งบประมาณนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ
เออแต่
แล้วก็กลายเป็นว่าตรงเนี้ย ที่วัดเราก็เป็นแหล่งบุญเพราะว่าอาศัยน้อมนำเอาบารมีของพระยุไลไพศาลเนี่ย
ใช่
นะครับนำไปช่วยผู้คนนะไปสงเคราะห์ผู้คนต่อไป
ฮะ
นะฮะก็ถือว่าตรงนี้เป็นต้นบุญเป็น
ดีครับ นั่นแหละ
สำนักงานเป็นกองบัญชาการบุญที่เราจะต้องทอนบุญตรงนี้ไปให้ผู้อื่นอีก
นี่ นี่แหละผมจะได้บุญก็ตอนนี้แหละ
<laughs>
<laughs> ที่ที่ที่นี่แหละแจกจ่ายไปทั่วแล้วได้เห็นด้วยตาด้วย
อ่า ครับ ครับ
บางครั้งเราเห็นเห็นภาพที่ออกจากทางสื่อ เรามีความสุขทันทีเลย
อ่า อ่า
โอ้สิ่งที่เราให้ให้ไปเราถวายไปเนี่ย
ครับ
ไปถึงผู้ใช้โอ้ยิ่งมีความสุข
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วอย่างโรงเรียนเนี่ยวันนี้ก็อ่านี่วันนี้นะครับนี่
นะมีฮะ ก็หลังคา
วันนี้อ่าเฮียเล็กได้เมตตานะฮะ มาช่วย
เล็กๆน้อยๆเล็กๆ
มาช่วยสร้างเป็นเจ้าภาพนะครับอ่าสร้างโรงเรียนบ้านบางม่วงประชารังสิตไว้อีกหนึ่งกองทุนนะครับซึ่งวันนี้ก็มอบถวายให้องค์พจนกรโกศลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ามาได้ร่วมสร้างนะครับให้โรงเรียนแห่งนี้นะครับได้เป็นสมบัติของประชาชนต่อไป
คือคือพูดถึงโรงเรียนนี่ผมให้มาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยออก
นะครับ หลายครั้งเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เคยออกบอกซื้อ
ไม่ได้เคยบอกใช่ไหม
ไม่เคย
อ่าอันนี้อันนี้คือล่าสุดนะฮะล่าสุดจริงๆให้มาบ้างแล้ว
เออแล้วแล้วแล้ววันก่อนนี่พัดลมตั้งหลายสิบอันก็
อ่าอ่า
ถ้าแอ๋บอกบุญมาก็ จัดไปเลย
จัดเต็มเลยนะฮะ
<laughs> พัดลมตา
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผู้ที่ได้ช่วยสนับสนุนในการ
ครับ
จัดงานเป็นกิจกรรมให้กับองค์พจนกรโกศล นะฮะงานกิจกรรมแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการสร้างสาธารณกุศลอะไรก็แล้วแต่นะมีส่วนร่วมทุกทุกบุญเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
มากน้อยฮะมากน้อยต้องมีฮะ
มากน้อยก็แล้วแต่
ครับเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีฮะ
ครับ
<laughs> แล้วมีความสุขฮะ
เออ เราเรามีข้อคิดยังไงที่พอจะเป็น แนวทางนะครับให้ผู้ที่ชมรายการตอนนี้
เพราะ
ถือคติทำตามที่เราทำบ้าง
คือ
ให้เป็นวิทยาทาน
คือคืออย่างนี้นะคือผมผมเริ่มต้นเนี่ยคุณแม่ผมนี่ก็เป็นคนใจบุญ
อ๋อฮะ
เราเกิดในสลามเนี่ย
ฮะ
สมัยก่อนเนี่ยคนข้างบ้านที่นั่นเขาใครตายเขาก็ต้องมาร้องเรียนที่บ้านผมคุณแม่ก็จะพาผมเนี่ยไปตะเวนบริจาครับบริจาคเงินมาซื้อโลงศพ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ให้แก่คนแถวนั้น
โอ้นั่นเลย
แล้วคุณแม่สั่งสอนผมบอกว่า อาเล็กเอ้ยเอ็งมีบาทหนึ่งเอ็งต้องมีสลึงหนึ่งให้คนอื่นนะอย่าเก็บไว้ทักบาทหนึ่งนะ
อืม อ๋อ
ฉะนั้นต้องมีเกียรติถึงเอาสลึงหนึ่งเนี่ยออกมาแจกจ่ายให้คนช่วยเขาเดือดร้อน
อืม
นะฮะ
นี่รู้จักเจียดจ่ายให้ผู้อื่นด้วยนะแบ่งปันนะฮะ
ฮะ แต่แต่ปีสี่สิบนี่ผมไม่ใช่ให้เขาสลึงนะครับ
ครับ
คือบาทหนึ่งหมดไปเลย
บาทหนึ่งหมดเลยนะ
<laughs> ต้มยำกุ้ง
ให้ คือตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นภาวะของเศรษฐกิจที่มัน
ใช่
มันย่ำแย่จริงๆนะฮะ
แต่ก็แต่ก็ดีนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นหนี้เขา
อ่า
มีแต่คนเป็นหนี้เรา
อ่า
แต่ทุกวันนี้เราก็ทำบุญก็อยากจะบอก เพื่อนๆทั้งหลายที่ยังสุขภาพแข็งแรง
อ่า
แล้วก็ยังมีการงานอาชีพดีๆก็ควรจะหันแบ่งเวลาหันมาทาง
ครับ
เส้นทางบุญบ้างเพราะบุญเนี่ยไม่ทรยศเรา
ครับ อ่าแน่นอน
ธุรกิจเนี่ยมันจะบางอย่างครั้งบางครั้งเนี่ยมันยังทรยศคุณ
<laughs> ได้พูดถูก
คุณหันมาทางบุญเนี่ย
อ่า
สักหนึ่งสลึงเนี่ยนั่นแหละคือเพื่อนแท้ของคุณ
จ้า
ยามคุณตกทุกข์ได้ยากสลึงหนึ่งเนี่ยเขามีดอกเบี้ยให้คุณด้วยนะบุญอ่ะ
อ่า นี่ครับเห็นไหมนี่คติธรรมอย่างนี้เคยได้ยินที่ไหนไหมครับไม่เคยได้ยินนะครับ
เขามีดอกเบี้ยให้คุณด้วยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นการเป็นต้นบุญต้นแบบนะของอย่าง
เออ
สไตล์แบบเฮียเล็กหรือว่าอาจารย์คงฤทธิ์เติมวานิชนี้ไม่เหมือนใครทำบุญโดยไม่มีข้อแม้นะทำบุญไม่มีข้อจำกัดนะครับคือเติมเติมบุญไปเรื่อยๆนะเติมเติมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นบุญต้นแบบที่เราจะ
ไม่มี เออ เออ
มานำเสนอให้ทุกท่านได้
ดีดี
ชมในวันนี้นะครับกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่อาจารย์คงฤทธิ์
ดี
เติมวานิชนะครับได้ทำเอาไว้ในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุ
ขออานุภาพของกุศลผลบุญรักษาเทพเทวาคุ้มครองพระโพธิสัตว์ปกป้องนะ
สาธุ
ครับก็ขอขอบคุณที่มาร่วมรายการในวันนี้
สาธุ
ช่วงนี้ก็เวลาหมดเวลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระโพธิสัตว์ปกป้องทุกท่านทุกคน
ก่อนจากกันวันนี้ ขอบคุณสถานที่สวยๆ จากร้านเพลินแซบคาเฟ่จังหวัดนนทบุรี และเสื้อผ้าสวยๆ จากร้าน เอส ทรี Club ชั้น สาม ยูเนียนมอลล์ พบกับรายการฟ้าเปิดทางได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ททบ ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ